คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน ผีโม่แป้งเป็นคำตอบ Let it be take ช่างแม่งมันเถอะ เมื่อมันจะเอาและเอาให้ได้ ก็เห็นจะไม่ใช่แค่ประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นแน่ น้ำมันใต้ท้องทะเลมันก็ต้องขุดเจาะขึ้นมาแบ่ง 50-50 กับดองของมันจนได้ บ่อนกาสิโนทั่วไทยก็ต้องเกิดพร้อมๆกับอีกสารพัดที่มันวางแผนจะกอบโกย ก็โกยเถอะโยม จะเอาอะไรก็เชิญตามแต่ผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินต้องการ ทำไงได้ เมื่อเขาดีลกันแบบนี้เราประชาชนจะไปขืนขัดก็เหมือนกับเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุง ลำพังแค่หักยังพอทำเนา แต่ถ้ามันดีดหน้าเอาก็เจ็บตัวเจ็บใจเปล่าๆว่าไหม นี่พูดแล้วก็อดนึกถึงข้อความที่คุณอาทิตย์อุไรรัตน์โพสต์เมื่อกลางสัปดาห์ก่อนไม่ได้ ท่านว่าอย่างนี้ ทำไมพระบรมราชโองการและคำพิพากษาศาลฎีกาไม่มีความหมาย ไม่ศักดิ์สิทธิ์ และไม่ได้รับการปฏิบัติตาม แถมยังฝ่าฝืนอีกด้วย ถ้ามีความหมายและศักดิ์สิทธิ์จริง จะเกิดกรณีต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไร เช่นเขากระโดง สนามกอล์ฟอัลไพน์ MOU 2544 การไม่ยึดทรัพย์ตามคำพิพากษาศาลฎีกา การไม่คืนทรัพย์สินปตท.เหตุการณ์ชั้น 14 เหตุนี้คือต้นเหตุของความล่มสลายของความยุติธรรม ประเทศไทยควรมีสภาธรรมาภิบาลและคุณธรรม ใหญ่กว่าและเหนือกว่าฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการ และองค์กรของรัฐทั้งหมดเพื่อควบคุมตรวจสอบและลงโทษอีกหรือไม่ ถามผม ผมตอบว่าเห็นด้วยและควรมี แต่ก็ถามกลับคุณอาทิตย์แหละ ว่าสภาธรรมาภิบาลและคุณธรรม ประกอบไปด้วยบุคคลที่มาจากไหนล่ะ จากพระ จากครู จากแพทย์ หรือจากผู้พิพากษาศาลนักวิชาการ นักกฎหมาย และจะต่างอะไรกับองค์กรอิสระต่างๆที่มีอยู่ เพราะแท้ที่จริง ธรรมาภิบาลและคุณธรรมมันอยู่ที่คน ไม่ได้เกี่ยวกับชื่อองค์กร ถ้าคนดีมีหิริโอตตัปปะ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจริยธรรมประจำตัวเสร็จแล้ว จะนั่งอยู่ที่ไหน องค์กรนั้นก็มีแต่ความน่าเชื่อถือ น่าเลื่อมใสศรัทธา ผมถามไม่ได้หมายจะขัดคอให้คุณอาทิตย์ขัดใจ แต่ต่อให้มีสภาธรรมาภิบาลและคุณธรรมที่เหนือกว่า หากคนที่ไปนั่งยังมีกิเลสตัณหา อยากได้ใคร่มีทั้งเงินตรายศถาบรรดาศักดิ์แล้ว จะวางใจจะไว้ใจได้อย่างไร จะไปควบคุมตรวจสอบลงโทษใครคนอื่นได้ล่ะ ครับ ฉะนั้นคำถามทำไมพระบรมราชโองการและคำพิพากษาศาลฎีกาไม่มีความหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์และไม่ได้รับการปฏิบัติตามแถมยังฝ่าฝืนอีกด้วยคำตอบคือเงินและยศถาสองตัวนี้เท่านั้นแหละครับคุณอาทิตย์คำว่ามีเงินจ้างผีโม่แป้งไม่ว่าต้องกำเนิดมาจากไหนก็ถือว่าเป็นความจริงนิรันดรความจริงที่ว่าไม่ว่าจะอาชีพอะไรสังคมองค์กรไหนบรรดาผีโม่แป้งยังพร้อมจะทำงานตามการว่าจ้างอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเขากระโดง ไม่ว่าจะสนามกอล์ฟอัลไพน์ ไม่ว่า MOU 2544 ไม่ว่าการไม่ยึดทรัพย์ตามคำพิพากษาศาลฎีกา ไม่ว่าการไม่คืนทรัพย์สินปตท.ไม่ว่าเหตุการณ์ชั้น 14 ถ้าเงินไม่มายศถาบรรดาศักดิ์ไม่ประเคนให้ มีหรือพวกผีจะยอมมอบกายถวายหัวรับใช้ โดยไม่ได้เกรงกลัวกระทั่งพระบรมราชโองการและคำพิพากษาศาลฎีกา และที่น่าแปลกปนตะลึงงงงันผสมกับความคับแค้นข้องใจนั่นก็คือ เมื่อผีถูกจับได้ก็ยัดใส่หม้อคุกอยู่แค่ประเดี๋ยวประดาวบางตัวตดไม่ทันหายเหม็น มันก็ออกมานั่งมาที่ปรึกษานายกซะแล้ว เพราะอย่างนี้แหละผีมันถึงไม่กลัวไม่เข็ดไม่หลาบ ยังพร้อมจะรับโม่แป้งกันอยู่เป็นปกติ ได้ทั้งเงินยศถาบรรดาศักดิ์ยกเว้นผีแม่นาค ถูกจับลงจอทีไรผู้สร้างผู้กำกับได้รับทรัพย์ทุกครั้งไป เฮ้ยเหนื่อยใจ ไม่รู้เมื่อไหร่ผีโม่แป้งจะไปผุดไปเกิด คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน